Feeling in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds of change.
ท็อป มาหนึ่งรูป
You live and you learn,
เร็ว
and I hope I've seen enough
ยิ้มหน่อย หล่อมาก
to make something right and make up for what I've lost. I wanna get high.
ขอบคุณนะที่มาเป็นเพื่อนอ่ะ นี่เรากะว่าจะมา survey ดูสถานที่รอบๆอ่ะว่ามีอะไรน่าสนใจไหมเผื่อลูกค้าถามจะได้ตอบถูกอ่ะ
<sighs> นี่ ตอนแรกเราอุตส่าห์ดีใจนะคิดว่ามิวชวนเรามาเดทอะแหม หลอกเรามาทำงานเนี่ย
อืมโอ้ ก็มาทำงานด้วยเดทด้วยไง ไม่ดีหรอ
ดีเลยถ้างั้นเนี่ยเราจะได้ทำตัวสวีทได้
เออท็อป แล้วว่าจะทำทัวร์ด้วยอะดีปะ แบบ ทัวร์ปั่นจักรยานดูรอบชุมชนอะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน เวลาจัดปาร์ตี้เขาจะได้ไม่บ่นเราด้วยไง
อืม มันก็ดีนะ แต่ว่า มิวดูจะลงแรงกับโปรเจกต์นี้มากเลยนะ ต้องหาเจ้าของ hotel ตัวจริงซะอีก
ท็อป
อ้าว ก็หรือไม่จริงอ่ะเราเห็นมีแต่มิวกับน้ำเชื่อมที่ลงแรงอ่ะ
เลมันก็ให้บ้านเก่ามาแล้วไง
เอาตรงนะ เปลี่ยนโปรเจกต์ตอนนี้ทันปะ เอาโรงแรมเราไปแทนไหม
ท็อป ไหนบอกว่าจะไปมิกกับมันไง
ก็ทำอยู่ แต่อย่าให้มันมากวนตีนเราละกัน
ไป ไปต่อกันดีกว่า ไป
เฮ้ย
อ๋อ
มิว เฮ้ยเป็นไรเปล่าอ่ะ เจ็บหรือเปล่า
โอเคไม่เป็นไร
แม่งจะรีบขี่ไปไหนของแม่งวะ ดีนะแค่เฉี่ยวอ่ะ เราไปดูกล้องวงจรปิดแต่มันต้องเอาเรื่องอ่ะ
ไม่เป็นไรท็อป ช่างมัน
แน่ใจนะ
ขาแว่นหักเลยอะ
อยู่อยู่นี่แหละ ถ้างั้นเดี๋ยวหาร้านกาแฟแถวนี้ก่อนเดี๋ยวเราซ่อมแว่นให้ มา
เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่าง